สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้เมียวมาอยู่แถวแก่งโดนเด้อทุกคน อันนี้บ่ฮู้ห้วยหยังเนาะ ทางหน้านั่นก็เป็นบ้านแก้งโดน แต่ทางนี้บ่ฮู้ว่าเป็นบ้านหยังเด้อทุกคนเมียวก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะมาครั้งแรก เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งบ้านแก้งโดนเด้อทุกคนเมียวก็บ่เคยเห็นจักเทื่อได้ยินแต่ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าแก่งโดนแก่งโดนแก่งกระเบาจังซี่เนาะ เฮ้ยแก่งกระเบามันอยู่ทางนี้บ่แม่นติแล้วเนาะมีแต่แก่งโดนซื่อๆเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจ้า ขี่รถมาบักไกลๆท่านผู้ชม ขี่รถมาจนนั่น อันแนวจับอันค้าไม้กันสั่นน่ะอันหนึ่งน่ะจับมันปีเหียใส่เนาะ <laughs> เขาเจ้าผู้ส่งให้ก็เจ้าก็สิว่านั่นเก็บของรักษาของบ่อยู่อีกแล้วสิว่าเนาะ ไปเหียใส่บ่ฮู้เมื่อวานนี่ก็ยังจับกล้องอยู่เด้ท่านผู้ชมแต่มื้อนี้จะไปเหียใส่กำลังสิจับออกมาถ่ายแนวกันสั่นหั้นนะ นี่เนาะมันสิเป็นรูสงสัยมันสิลอยออกได้นี่เนาะเพราะมันเป็นอันจับน้อยๆนี่สงสัยสิลอยออกได้นี่ แต่เป็นซาดโอ้ยแห้งไปผู้เดียวถ้าได้ไปแห้งของเสียไปลืมใส่ถุงยางซะเนาะมักง่ายนะนี่แหละท่านผู้ชม มักง่ายแห้ง ก็เอาขาใส่ในนี่ปุ๊บแล้วก็ พยายามจะออกมาแล้วก็สงสัยเหียจะสิไปเหียใส่ขับรถออกรถเต้นแถวคุ้มแถวหลุมจังซี่เนาะ
ใช้เกือบแม่นะ
<laughs> เอาเขาเจ้ามาส่องเบิ่ง เอาไปทางใดเบิดละ
เนี่ยอะไร
<laughs> สบายดี
สบายดี
เส้นทางเส้นนั้นไปสายสาว
ไปวัดป่า
ไปวัดป่า
แมน
โอ้คำว่าแก่งโดนนี่มันมีแก่งบ่หรือว่ามันเป็นอะไร
มีมีแก่งอยู่วางหัวบ้าน
หัวบ้านทางมาบ่
หัวบ้านแมนเจ้าสิขึ้นไปมันสิมีทางแต่มันมีทางตรงขึ้นไปเลยในหมองศาลากลางบ้านนะเจ้า
อ๋อคันเฮาขึ้นไปแล้วมันสิเป็นนั่น
ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วมันก็สิมีแต่ว่าหิมเซ่อยู่ดอกเจ้าก็ไปจะถามเขาเขาเจ้าก็บอกเลยแก่งตะกี้แต่พอแต่แม่เตดึกดำบรรพ์มาซั่นซะ
โอ้ แก่งโดนว่าซั่นเนาะทุกมื้อมันก็มีน้ำอยู่บ่
มีน้ำเซ่
โอ้
ได้เซ่ใกล้ๆ
เซใกล้ๆแต่ว่าต่อไปไปนี่ผัดเป็นวัดป่าเนาะ
แม่น แม่นไปนี่เป็นวัดป่าวัดเพิ่นตั้งใหม่เพิ่นก็ตั้งปีกายนี่เพิ่นนี้น้ำท่วม
โอ้
อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดพายใหญ่ชลประทาน
อยู่พี่ก็คือแบบว่าน้ำท่วมคือกันปัจจุบันแก่งโดน
ท่วมสองปีซ้อนน่ะพูด
อืมยังเป็นการอยู่เนาะ
เฮ็ด แม่น
โอ้ ขอบใจเด้อ
โดยโดย
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแก่งโดนนะทุกคนเมียวกับบ่เคยเห็นเนาะอันนี้ก็คือครั้งแรกที่จะไป <laughs> ที่มาเบิ่ง <laughs> ขอบใจเด้อสาว
โดยโดย
ตามนำเขาเจ้าเนาะพี่น้องเขาเจ้าว่าบ่มีแก่งแล้วเดี๋ยวนี้ แต่เราสิมาบอกว่าทางหัวบ้าน มันจะมีแก่งเก่าอยู่แล้ววะ
อืมอยู่นั่นแหละ
อยู่ไสก่อทางนี่บ่
เออมันหาน้ำขึ้น
น้ำขึ้นบ่ตอนนี้
เพื่อมันโบกละหอดเดี๋ยวบ่ฮอดแน่
โอ้
น้ำลงโบกหอดหรือบ่
เดี๋ยวสิย่างลงไปเบิ่งต่อเอ้ยบ่แม่นย่างนะทุกคนขับรถลงไปเบิ่งต่อ
ทางเทิงนั่นแหละ มันมีบันไดด้วยพังบันไดอยู่
โอ้
เหลือ
สบายดีอีกรอบเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้เมียวก็มาฮอดแก่งโดนแล้วเนาะทุกคน แก่งโดนที่เขาเจ้าซาเขาเจ้าลือว่าแก่งโดนเนาะ ครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อทุกคนที่เมียวมา แต่บรรยากาศก็เงียบเงียบเซน้ำเซขึ้นเขาเจ้าว่าวางหันแนมบ่เห็นแก่งเลยทุกคน ตอนเหือเมียวก็ออกแล้วนะเหือแตเหือแตน น้ำขุ่น แต่บ่ฮู้ว่าฝั่งพุ่นเป็นทางใดเนาะทุกคนก็บ่ได้ถามเขาเจ้าต่อเนาะ บ่มีคนให้ถามต่อแล้วเนาะเดี๋ยวเมียจะพาท่านผู้ชมย่างลงไปเบิ่ง ย่างลงไปเบิ่งโขดหิน มื้อนี้ไฮโซ ตีนแดงตะแคงตีนเดินจะพาท่านผู้ชมไปละเด้อพาไปไปเบิ่งก่อนเด้อไปเบิ่งแก่งโดน นั่งก่อน <laughs> นั่งเซาเมื่อยก่อน เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศตอนเนาะพี่น้อง เบิ่งได้เนี่ยท่านผู้ชมปกติมันสิเป็นแก่งนะนะเนาะ อุ้ยเสียงเมียคือกล้องลงไปพุ่น เสียงเมียกล้องลงน้ำเลยแต่ทุกคน เสียงเว้าแล้วก็เว้าแก้วเฮ้ย ตาย่าน บ่กล้าย่างลงไปเลยผู้ชม ได้ยินแต่เสียงหมาเห่า นี่เนาะจุดที่มันเป็นแก่งเนาะทุกคนนี่มีแต่โขดหินเขาเจ้าว่าอยู่ในนี่นะโขดหินเต็มเบิดเลย เขาเจ้าเล่นสงกรานต์ก็สิเด่นนั่นนี่นะเนาะ ต้องให้เมียย่างลงไปอีกบ่ท่านผู้ชม นี่ก็บ่กล้าย่างลงไปปานใดเด้เนาะ เป็นเซเซอันเดียวก็เซละหาน้ำแหละทุกทุกคน เมื่อกี้เสียงเมียเว้าแล้วมันก้องลงไปข้างล่างเลยนะ เป็นตาย้านอยู่ได้แหละเนาะมาผู้เดียวแนวนี้นะ อย่าข้ามไปฟังพุ่นเด้ หมาคือหอนเถอะบ่ ทางเทิงก็มีพี่น้องทางเทิงก็เฮาข่อยคือกัน บ่ลงไปต่อแล้วพี่น้องขึ้นเทิงดีกว่ารู้สึกว่า อยากเป็นลมลงเนาะ รู้สึกเสียวๆนะเป็นตาย้านตาย้านจังไดบุ ขึ้นดีกว่า รู้สึกเสียวๆ ว่าไงลูก ว่าจังได้ มาเที่ยวก็ยังคะนิ่งน้ำอันที่อันหัวอันแนวกันสั่นเสียเนาะพี่น้อง จ้าไปเฮียตอนใด พอดีแล้วอ้ายแล้วสิว่าให้ข่อย <laughs> ยังคิด ยังคะนิ่งน้ำอยู่ หรือว่าลืมมาอยู่เฮือนบ่เดี๋ยวเมื่อเฮือนจะสิสอกหาเบิ่งใหม่เนาะ ก็คือว่าเมื่อวานนี่ไปหาหมอเมื่อวานนี่เนาะ ไปหาหมอแล้วก็จะเอาไม้กันสั่นลงไปในรถจังซี่เนาะ แล้วก็บ่ได้เบิ่งเลยออกมาแล้วก็มาเลยพี่น้อง โอ้ยยังคิดคะเนงนำอยู่แต่มันก็ยังมีหัวสำรองอยู่ แต่มันก็ใส่ยากแน่จักหน่อยเนาะแต่หัวแต่มันใส่ง่ายกว่า คะนิ่งน้ำแล้วบัดทีนี้เราสิให้ข่อยแล้วเราอุตส่าห์ซื้อมาให้ข่อยเราก็สิให้ข่อยแล้วเนาะ ยังบ่ได้ไปหอดไซอยู่เด้อทุกคน <laughs> ยังรออยู่ บรรยากาศบ้านเขาเจ้าก็ใหญ่เด้อทุกคนบ้านใหญ่ๆหมู่บ้านเขาเจ้านะหาตัวหนทางเขาเจ้าก็บ่ค่อยดีปานใดปานใด หนทางก็ธรรมดาเนาะ บุบบุบบับบับแต่ว่าบ้านเขาเจ้าเนี่ยใหญ่มีแต่คนแบบว่า เขาเจ้าก็เป็นกันเองคือบ้านเฮาแหละทุกคนถามอิหยังเขาเจ้าก็ตอบได้เบิดเลย เดี๋ยวจะพาเลาะต่อเนาะทุกคน เฮือนซานเขาเจ้าก็ยังอยู่แบบสมัยเก่าๆของไทบ้านเฮาอยู่เนาะแต่ว่าเล่าเขาเจ้าแต่น้ำท่วมมาสองปีซ้อนเขาเจ้าเลยถิ่มเฮือนเท่านี้เลย ตอนนี้น้ำท่วมเบิดอือเขาเจ้าปลูกผักใส่บ่นะว่าบ่แม่นหญ้า <laughs> เบิ่งจะได้เป็นผัก อันนั้นก็เป็นวัดบ้านเขาเจ้าเด้อท่านผู้ชม แต่บ้านเขาเจ้าก็ใหญ่ใหญ่อีหลียอมรับว่าบ้านเขาเจ้าใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งวัดป่าต่อเนาะไปเบิ่งวัดป่าบ้านเขาเจ้าดีกว่า เมื่อกี้เบียวก็ขี่รถโค้งมาสิทุกคน เลาะหนทางมาสิเนาะมักหัวเขาเจ้าได้ท่านผู้ชม มักหัวเขาเจ้าเนี่ยนะ เบียวจะถ่ายรูปในหัว งาม และแล้วเมียก็มาถึงวัดป่าได้ทุกคนสมชื่อวัดวัดป่าแท้ๆเนาะเพราะมีแต่ป่าทั้งนั้นเลย ทางเข้ามาก็เป็นป่าเนาะแต่บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศเหมาะกับการปฏิบัติธรรมอย่างแฮงเมื่อนี้นะที่จริงอะเหมียวตั้งใจสิมากินหมูกระทะเนาะทุกคนแต่ว่า แต่ว่าเหมียวโอ้ยยังนี่มายังแต่พอดีอาหารที่เราปิดแต่เหมียวก็เลย เข้ามาวัดป่าทางแก่งโดนเนาะท่านผู้ชมมีหยังใส่เบิ่งบ้านท่านผู้ชมเอ้ยว่าหยังเนาะเดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อท่านผู้ชมนี่ไงเดี๋ยวท่านผู้ชมได้เบิ่งอันนี้มันคือหยังเหมียวก็ยังบ่ฮู้มันคือหยังจัวอันนี้อีหยังก็จัวฮะหมักห้วน เอิ้นถามจัวอันนี้ไดสิบ่สิบ่บาปบ่ บ่กินหมากซุกมันเนาะซิมกันเด้อลองซิมมันก่อนถามมาบ่บาปแล้วก็เลยกินลองเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งใหม่เนาะเป็นผลไม้ป่าจ้ะทุกคนเอารสชาติออกเปรี้ยวๆเอ้ยแบบฝาดๆหน่อยๆคล้ายๆหมักติดตังอะทุกคนคล้ายๆหมักหว่าเอ้ยหมักหว่าหวานกว่าคล้ายๆหมักติดตังหมักติดตังเป็นจังไดกับบ่ฮู้คือกัน <laughs> กินแล้วติดใจอืมดกเลยเย็นเลยค่ะท่านผู้ชมอืมหม่องนี้เป็นหม่องปฏิบัติธรรมด้วยเนาะบ่เคยเห็นขน้อยคือบ่เคยเห็นแบบใดก็
อ้าวเจ้าอ่ะนี่เด้หรือว่าขี่รถฟอร์จูเนอร์ใช้บัตรเขานี่บ่แม่นบ่
บ่ได้หน้าคล้ายๆกันเนาะ
เออนะโอ้ อืม
หน้าคือกันอยู่
อืมน่าคือกัน
โดย
เอาอีไหนได้มาหัว
โดยขน้อยฮะกะมาครั้งแรก
โอ้บ้านไหน
อยู่บ้านนาโมงพูนเมืองไซภูทอง
อืม มัน มันโม
บ้านนาโมง
มันละโมง
โดย
เคยไปยุอยู่แถวบ้านหัวหาดทาโพแถวนั้น
อ๋อ
บ้านบุงนาดีเนี่ยเคยไปยุกัน
โดย แล้วสิลองรูปของในวัดเด้อทุกคน
ใช่นะแบบเริ่มจากวันที่สิบสามหาวันที่สิบห้านะ
ของเดือน
แม่นเดือนสามเนี่ยเดือนนี้เดือนสามมีนาเนี่ย
เดือนนี้ อ๋อ
เดือนที่เดือนที่เล่า
งานงานจรวดซะบ่
ฮะ
งานอิหยังเกาะ
งานปฏิวัติกรรมภายใน
งานประหลวดกรรมภายใน
แม่นก็
มันมันหมายความว่าแนวใดจัวคือบ่เคยได้ยินคำนี้
มันแบบ คืองานปฏิบัติธรรมเนี่ยแต่ว่า งานอันนี้มันเป็นแบบ งาน ปฏิบัติธรรมชำระศีลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะงานปฏิบัติกรรมภายในงานชำระศีลของครูบาอาจารย์นะ
โอ้โดย โดย โดย
ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังจัดงานปฏิบัติกรรมมีลูกกรรมทั้งหมด สององค์นะการกรรมก็ประมาณสิบปลายนะจำไม่เนิ่นสิบปลาย
โดย
วันที่สองหาเพิ่นก็ออกแล้วนะอยู่ที่
อืม อ๋อ
วัดป่าเจริญธรรมธรรมบาทบ้านสอง
โดย
บ้านเจียง
ยาจั่วก็อยู่นี่บ่
บ่ค่อยเป็นคู่อยู่วัดชัยภูมิ
เอ้ยเอิ้นจะยาจั่วยาจั่วแล้วเพิ่นเป็นยาคูแล้ว อ๋อ
ถ้าว่าญาติโยมอยู่แถวเมืองไทยพุทธองจะฮู้จักอยู่ดอกนะ
วัดอิหยังก่อนยาคูอยู่
ญาอยู่วัดในชัยภูมิ
บ้านชัยภูมิ
แม่นวัดชัยภูมินครไกรสอนเฮา
โอ้ทางในเมืองพุ่นเนาะ
เออญามาปฏิบัติธรรมปฏิบัติกรรมซื่อๆนะ
โดยโดย โดย
แถว อยู่บ้านใดเกาะ
บ้านนาโมง
เจ้าของยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์บ้านใดเกาะ
บ้านนาโมงเมืองไชภูทอง
บ้านน้ำม่วง
โดยอยู่แคมทางอันเมืองทางแคมของ
โอ้
ขึ้นเมืองทางสวรรค์บ้านเฮาพุ่นแหละ จะมาขนาดจะได้งาน จะได้งานงาน และตอนนี้เมียก็บ่ได้มีหยังหลายนะท่านผู้ชมเนาะก็มาสงบจิตสงบใจอยู่วัดป่าเนาะ <laughs> มาก็บ่ได้ตั้งใจมาวัดป่าเด้อทุกคนพอดีแบบบ่ฮู้ว่าเป็นบุญหรือว่าเป็นกุศลหยังเนาะอยู่ดีๆก็มาฮอดวัดป่าพอดี <coughs> คอแห้งดอก แต่ตอนนี้ก็มีแต่เมียวเนาะที่เป็นผู้หญิงเข้ามาในวัดนี้เนาะ <laughs> ทางอื่นก็มีมาอยู่เขาเจ้าก็มาใส่บาตรใส่หยังอยู่เนาะเออเขาเจ้าย่างปฏิบัติธรรมอยู่เนาะยาคูเพิ่นย่างปฏิบัติธรรมอยู่ แต่ว่าบ่ต้องอันเป็นห่วงหรือว่าหยังเนาะทุกคนแต่ว่าวัดประเทศลาวเราบ่ค่อยมีความอันตรายคือทางอื่นเนาะอยู่เพราะว่าอยู่ลาวเราบ่ค่อยเกิดเหตุเรื่องจั่งซี้เกิดขึ้น เรื่องที่อันตรายบ่ค่อยมีปานใดในประเทศลาว <coughs> บ่ฮู้เมียก็สิบอกหยังเนาะทุกคน แต่ก็ขอบมุกขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่คอยเป็นห่วงเป็นใยเหมียวแล้วก็ผู้ฮักก็ฮักฮักเนาะทุกคนผู้แพงก็แพงแพงผู้ชังก็ชังชังแต่บ่เป็นหยังเด้อมื้อนี้ผู้ขามาไหว้ก็ขออโหสิกรรมให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนาะที่มักหน้า <laughs> ที่บ่มักหน้าผู้ขาหรือว่าหยังก็ตามก็ขอให้ผลบุญกุศลที่ผู้ขาได้เข้ามาวัดในมื้อนี้ส่งให้ฮอดให้ถึงผู้ที่เขาเจ้าบ่มักผู้ขาเนาะก็ขออโหสิกรรมให้เพิ่นโอเคนะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อท่านผู้ชมทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อท่านผู้ชมทุกท่านไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปแล้ว สบายดี